เหี่ยวก็เหี่ยวไปหลายอยู่ เพราะว่ามันมันมันฮ้อน แดดมันฮ้อนคือปลูกไว้เนาะครับพี่น้อง อากาศฮ้อนฮ้อนจังซี่ก็เลยเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะครับผม ปลูกหลายอยู่เด้พี่น้องปลูกไว้หลายอยู่ อากาศฮ้อนแบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่าครับบ่พื้นแหนงนี่หลายอัศจรรย์พี่น้องพุ่น แตกแหนงแตกหยังมาหลายพี่น้อง ก็สิเริ่มแทงนอแล้วล่ะเฮาก็สิปล่อยน้ำเข้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮาขยายไปอีกนะครับ กอน้อย อ่ะปีที่แล้วเฮาก็ขยายไปเป็นเป็นงานหนึ่งเนาะพี่น้องก็สิพาไปเบิ่งได้บัดนี้พาไปเบิ่งพาไปมันแห้งพี่น้องเอ้ยนี่ก็ นี่แหละ เฮาก็สิ มันต้นใหญ่ เริ่มสิ เหี่ยวก็เหี่ยวไปหลายอยู่ เพราะว่ามันมันมันฮ้อน แดดมันฮ้อนหดประจำได้พี่น้องจ้ะ แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่แม่นเบิดเฮาส่งน้ำมาประจำตะกอนนี่ครับนี่มื้อนี้หลุมมื้อนี้ก็แม่นพี่น้อง หลายหลุมหลายหม่องอยู่ นี่ครับ ก็ยังทนแดดทนฝนอยู่เด้พี่น้อง แต่รอแต่หน้าฝนสิมาล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำหญ้ามันท่วมเนาะ อันนี้ก็คือเฮาปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ อันนี้ก็ปลูกไว้เป็นไผ่นะครับ ปลูกไว้หลายเขาก็ปลูกสามสิบหลุมเพื่อได้พี่น้องช่วงนี้ครับนี่แม่นเบิดแล้วพี่น้องแม่นเบิดแนวทิวบักทั่วเฮานี่เฮาปลูกข้างบักทั่วนี่แม่นเบิดเด้อพี่น้อง นี่ก็สิได้น้ำเหี่ยวตอนเที่ยงนี่ครับพี่น้อง แล้วก็สิเสียหญ้าเอาดีๆเสียหญ้าดีแล้วก็เฮ็ดเป็นหลุมดีๆก็ ก็สิเอาน้ำมาลงยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง เหี่ยวตอนเที่ยงนี่ครับพี่น้อง แล้วก็สิเสียหญ้าเอาดีๆเสียหญ้าดีแล้วก็เฮ็ดเป็นหลุมดีๆก็ก็สิเอาน้ำมาลงยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง หญ้ามันท่วมเบิด อันนี้ก็ปลูกไว้เนาะพี่น้องอันนี้ก็แหนงออกหลายเฮาก็สิเอาออกอยู่เด้พี่น้องบ่ให้มันหกกว่านี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันแทงหนอออกมาอยู่เด้พี่น้อง มันยังบ่สมบูรณ์ครับหนอบ่สมบูรณ์นะครับ ไผ่ตรงหวานพี่น้อง ไผ่ตรงหวานลืมแรงนะครับ เฮาเรียกเป็นภาษาต่างประเทศก็มีนะครับ ก็จะออกไปทั้งกิมกิมสมบูรณ์ปานใดนะครับเพราะว่ามันบ่ได้รับอาหาร มันบ่ได้รับอ่าน้ำ ก็จะได้ปล่อยน้ำให้ครับก็สิมาแต่งดีๆน้อยๆก็สิออกมาตามแหนงตามหยังนะครับพี่น้อง บ่พวก เอ่อมีสเปรย์ไว้ ก็ เฮาก็เลยเอาไผ่มาลงพี่น้องตอนนี้ตอนนี้เอาไผ่มาลงกับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งได้บัดนี้ครับผมพี่น้องครับผมเฮาก็ปลูกหลายอยู่ดอกพี่น้อง ปลูกหลายเนาะปลูกตั้งแต่ไข่ปลูกตั้งข้าพอละมองนี่ก็ได้ แต่ว่าหญ้ามันแห้งแล้วก็เฮาขยายไปอีกนะครับ กอน้อย อ่ะปีที่แล้วเฮาก็ขยายไปเป็นเป็นงานหนึ่งเนาะ พี่น้องก็สิพาไปเบิ่งได้บัดนี้พาไปเบิ่งพาไป เบิ่งเมื่อพี่น้องพุ่น ฮ้อนคักฮ้อนแน่ก็อยู่ได้ครับนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันสิอยู่ได้ก็คือทนแดดทนฝนเนาะพี่น้องเบิ่งได้บัดนี้ครับผมพี่น้องครับผมเฮาก็ปลูกหลายอยู่ดอกพี่น้อง ปลูกหลายเนาะปลูกตั้งแต่ไข่ปลูกตั้งข่าพอละมองนี่ก็ได้ แต่ว่าหญ้ามันแห้งแล้วก็เฮาขยายไปอีกนะครับ ก่อน้อย อ่ะปีที่แล้วเฮาก็ขยายไปเป็นเป็นงานหนึ่งเนาะพี่น้องก็สิพาไปเบิ่งได้บัดนี้พาไปเบิ่งพาไปเบิ่งได้บัดนี้ครับผมพี่น้องครับผมเฮาก็ปลูกหลายอยู่ดอกพี่น้อง ปลูกหลายเนาะปลูกตั้งแต่ไข่ปลูกตั้งข่าพอละมองนี่ก็ได้ แต่ว่าหญ้ามันแห้งเบิ่งได้บัดนี้ครับผมพี่น้องครับผมเฮาก็ปลูกหลายอยู่ดอกพี่น้อง ปลูกหลายเนาะปลูกตั้งแต่ไข่ปลูกตั้งข่าพอละมองนี่ก็ได้ แต่ว่าหญ้ามันแห้งพื้นที่ตรงนี้เฮาอ่า เป็นที่ว่างเปล่าสำหรับเลี้ยงสัตว์ต่างๆเพิ่นก็สิมาหาอยู่หากินตรงนี้นะครับ ปล่อยให้อ่าพื้นที่ตรงนี้เฮาอ่า เป็นที่ว่างเปล่าสำหรับเลี้ยงสัตว์ต่างๆเพิ่นก็สิมาหาอยู่หากินตรงนี้นะครับ ปล่อยให้อ่า หญ้ามันท่วมเบิด อันนี้ก็ปลูกไว้เนาะพี่น้องอันนี้ก็หญ้ามันท่วมเนาะ อันนี้ก็คือเฮาปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ อันนี้ก็ปลูกไว้เป็นไผ่นะครับ ปลูกไว้หลายเพิ่งได้บัดนี้ครับผมพี่น้องครับผมเฮาก็ปลูกหลายอยู่ดอกพี่น้อง ปลูกหลายเนาะปลูกตั้งแต่ไข่ปลูกตั้งข่าพอละมองนี่ก็ได้ แต่ว่าหญ้ามันแห้งครับเมื่อพื้นแหนงนี่หลายอัศจรรย์พี่น้องพุ่น แตกแหนงแตกหยังมาหลายพี่น้อง ก็สิเริ่มแท่งนอแล้วล่ะเฮาก็สิปล่อยน้ำเข้าเนาะพี่น้องเนาะผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องติดตามนะครับติดตามมาตลอดนะครับผมมาหดประจำได้พี่น้องจ้ะ แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่แม่นเบิดเฮาส่งน้ำมาประจำตะกอนนะครับนี่มื้อนี้หลุมมื้อนี้ก็แม่นพี่น้อง ไผ่ตรงหวานพี่น้อง ไผ่ตรงหวานลืมแรงนะครับ เฮาเรียกเป็นภาษาต่างประเทศก็มีนะครับ ก็จะออกไปทั้งกิมกิมกูละครับพี่น้องเฮาบ่เอิ้นเฮาเอิ้นเป็นภาษาไทยเนาะพี่น้อง ก็ปลูกอยู่ อ่าใกล้บ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำเฮานะครับก็ มีเวลาเฮาก็นี่เนาะครับ ก็อุดมสมบูรณ์เพียงพอหากหลายพอยังอยู่ได้ไปนะครับพี่น้อง ก็สิเอาน้ำมาหดให้เพิ่นอยู่ดอกครับ เอาน้ำมาหดให้อะไรเบิ่งได้บัดนี้ครับผมพี่น้องครับผมเฮาก็ปลูกหลายอยู่ดอกพี่น้อง ปลูกหลายเนาะปลูกตั้งแต่ไข่ปลูกตั้งข่าพอละมองนี่ก็ได้ แต่ว่าหญ้ามันแห้งคือปลูกไว้เนาะครับพี่น้อง อากาศร้อนๆจังซี่ก็เลยเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะครับผม ปลูกหลายอยู่เด้พี่น้องปลูกไว้หลายอยู่ อากาศร้อนแบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่า เอาน้ำมาลด ปล่อยน้ำมาให้ เพื่อให้ชุ่มชื่นนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าแหนงออกหลายพี่น้องเขาบ่ได้มาไกลจักเทื่อ ครับนี่เนาะครับ ก็อุดมสมบูรณ์เพียงพอหากหลายพอยังอยู่ได้ไปนะครับพี่น้อง ก็สิเอาน้ำมาหดให้เพิ่นอยู่ดอกครับ เอาน้ำมาหดให้อะไรแหนงออกหลายเขาก็สิเอาออกอยู่ได้พี่น้องบ่ให้มันหกกว่านี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันแท่งนอออกมาอยู่ได้พี่น้อง มันยังบ่สมบูรณ์ครับนอบ่สมบูรณ์นะครับนี่เนาะครับ ก็อุดมสมบูรณ์เพียงพ่อหากหลายพ่อยังอยู่ได้ไปนะครับพี่น้อง ก็สิเอาน้ำมาหดให้เพิ่นอยู่หรอกครับ เอาน้ำมาหดให้อะไร เบิ่งมือพี่น้องเพิ่น ฮ้อนคักฮ้อนแน่ก็อยู่ได้ซ้ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มันที่อยู่ได้ก็คือทนแดดทนฝนเนาะพี่น้องเบิ่งได้บัดนี้ครับผมพี่น้องครับผมเฮาก็ปลูกหลายอยู่ดอกพี่น้อง ปลูกหลายเนาะปลูกตั้งแต่ไข่ปลูกตั้งข้าพอละมองนี่ก็ได้ แต่ว่าหญ้ามันแห้งแล้วก็เฮาขยายไปอีกนะครับ ก่อน้อย อ่ะปีที่แล้วเฮาก็ขยายไปเป็นเป็นงานหนึ่งเนาะ พี่น้องก็สิพาไปเบิ่งได้บัดนี้พาไปเบิ่งพาไปนี่เนาะครับ ก็อุดมสมบูรณ์เพียงพ่อหากหลายพ่อยังอยู่ได้ไปนะครับพี่น้อง ก็สิเอาน้ำมาหดให้เพิ่นอยู่หรอกครับ เอาน้ำมาหดให้อะไรละครับพี่น้องเฮาบ่เอิ้นเฮาเอิ้นเป็นภาษาไทยเนาะพี่น้อง ก็ปลูกอยู่ อ่าใกล้บ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำเฮานะครับก็ มีเวลาเฮาก็เฮาก็ปลูกสามสิบหลุมเพิ่นเด้อพี่น้องช่วงนี้ครับนี่แม่นเบิดแล้วพี่น้องแม่นเบิดแนวทิวบักทั่วเฮานี่เฮาปลูกข้างบักทั่วนี่แม่นเบิดเด้อพี่น้อง นี่ก็สิได้น้ำเฮาก็ปลูกสามสิบหลุมเพิ่นเด้อพี่น้องช่วงนี้ครับนี่แม่นเบิดแล้วพี่น้องแม่นเบิดแนวทิวบักทั่วเฮานี่เฮาปลูกข้างบักทั่วนี่แม่นเบิดเด้อพี่น้อง นี่ก็สิได้น้ำไปเบิ่ง ครับสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะครับแดด เปรี้ยงป้างเนี่ย จากกอเดียวนี่เฮาก็ขยายพันธุ์พุ่นเลยพี่น้องอยู่หน้าฝายเฮาพุ่น หน้าฝายหน้าคู่สาพุ่นหลายกอเลยพี่น้องอยู่พุ่นหลายกอนะครับพี่น้อง เบิ่งมือพี่น้องพุ่น ฮ้อนคักฮ้อนแน่ก็อยู่ได้ซ้ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มันที่อยู่ได้ก็คือทนแดดทนฝนเนาะพี่น้องฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยนี่ก็ นี่แหละ เฮาก็สิ มันต้นใหญ่ เริ่มสิ ไปเบิ่ง ครับสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะครับแดด เปรี้ยงป้างเนี่ยฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยนี่ก็ นี่แหละ เฮาก็สิ มันต้นใหญ่ เริ่มสิ มาหดประจำได้พี่น้องจ้ะ แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่แม่นเบิดเฮาส่งน้ำมาประจำตะกอนนี่ครับนี่มื้อนี้หลุมมื้อนี้ก็แม่นพี่น้อง หลายหลุมหลายหม่องอยู่ นี่ครับ ก็ยังทนแดดทนฝนอยู่เด้พี่น้อง แต่รอแต่หน้าฝนสิมาล่ะพี่น้องเอ้ยหน้าหดประจำเด้พี่น้องจ้ะ แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่แม่นเบิดเฮาส่งน้ำมาประจำตะกอนนี่ครับนี่มื้อนี้หลุมมื้อนี้ก็แม่นพี่น้อง แท่ง ยอดแท่งดอกแท่งนอมาเขาก็สิได้ผลผลิตเขาก็สิได้เป็นลำเป็นต้นเป็นเงาเป็นเขี้ยมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเอาจบไปแค่นี้แหละครับพี่น้องครับแล้วก็เฮาขยายไปอีกนะครับ ก่อน้อย อ่าปีที่แล้วเฮาก็ขยายไปเป็นเป็นงานหนึ่งเนาะพี่น้องก็สิพาไปเบิ่งได้บัดนี้พาไปเบิ่งพาไปฝนมาเฮาก็จังสิได้อ่าเป็นรูปเป็นร่างนะครับก็สิซัดขึ้น แหนงออกหลายเฮาก็สิเอาออกอยู่เด้พี่น้องบ่ให้มันหกกว่านี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันแทงนอออกมาอยู่เด้พี่น้อง มันยังบ่สมบูรณ์ครับนอบ่สมบูรณ์นะครับไปเบิ่ง ครับสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะครับแดด เปรี้ยงป้างเนี่ยไปเบิ่ง ครับสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะครับแดด เปรี้ยงป้างเนี่ย จากกอเดียวนี่เฮาก็ขยายพันธุ์พุ่นเลยพี่น้องอยู่หน้าฝายเฮาพุ่น หน้าฝายหน้าคู่สาพุ่นหลายกอเลยพี่น้องอยู่พุ่นหลายกอนะครับ พี่น้อง ไผ่ตรงหวานพี่น้อง ไผ่ตรงหวานลืมแรงนะครับ เฮาเรียกเป็นภาษาต่างประเทศก็มีนะครับ ก็จะออกไปทั้งกิมกิมพื้นที่ตรงนี้เฮาอ่า เป็นที่